I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เหรียญกษาปณ์ที่ปรากฏในภาพนี้คือ เหรียญ5 ลิไต 5 ลิไต ของประเทศลิทัวเนีย ซึ่งเป็นประเทศในแถบยุโรปตะวันออก และเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศบอลติก เหรียญชนิดนี้ถือเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่มีความงดงาม และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สูงมาก เหรียญด้านหน้าแสดงตัวเลข 5 ขนาดใหญ่ตรงกลาง ใต้ตัวเลขมีคำว่าลิไต ซึ่งเป็นชื่อสกุลเงินเดิมของลิทัวเนีย ก่อนจะเปลี่ยนมาใช้เงินยูโร ผิวรอบนอกมีลวดลายเส้นโค้งคล้ายคลื่นหรือรอยนิ้วมือ สื่อถึงความต่อเนื่องและเอกลักษณ์ของชาติ ส่วนด้านหลังของเหรียญเป็นภาพอัศวินขี่ม้าถือดาบและโล่ ซึ่งเป็นตราแผ่นดินของลิทัวเนียที่เรียกว่าวีติสหรือ The Knight เป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพ ความกล้าหาญและการต่อสู้เพื่อเอกราช โดยรอบมีคำว่าเลียตูวาและปีที่ผลิตคือ 1999 ซึ่งสอดคล้องกับช่วงที่ลิทัวเนียฟื้นฟูระบบการเงินของตนเองหลังแยกจากสหภาพโซเวียต เหรียญ5 ลิไตนี้เป็นเหรียญไบเมทัล คือใช้โลหะสองชนิดประกอบกัน วงนอกทำจากโลหะคิวโปรนิกเกิล ซึ่งเป็นโลหะผสมของทองแดงและนิกเกิล ให้สีเงินหม่น แข็งแรงและทนทาน ส่วนแกนกลางทำจากโลหะผสมทองเหลือง ให้สีทองอมเหลือง สร้างความโดดเด่นและช่วยป้องกันการปลอมแปลง เหรียญมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 27.5 มิลลิเมตร มีความหนาประมาณ 2.35 มิลลิเมตร น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 9.8 กรัม ขนาดและน้ำหนักถูกออกแบบให้มีความสมดุล จับถนัดมือ และเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านจำนวนการผลิต เหรียญ 5 ลิไตรุ่นปี 1998 ถึง 1999 ถูกผลิตในระดับหลายล้านเหรียญเพื่อรองรับการหมุนเวียนทั่วประเทศ โดยประมาณการอยู่ในช่วงหลักหลายล้านชิ้น ไม่ได้เป็นเหรียญหายากมาก แต่มีคุณค่าทางสะสมสูงในเชิงสัญลักษณ์และประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะสำหรับนักสะสมเหรียญยุโรป และเหรียญของประเทศที่เคยใช้สกุลเงินประจำชาติ ก่อนเข้าสู่ระบบยูโร ในด้านมูลค่าเมื่อเทียบเป็นเงินไทย สมัยที่เงินลิไตยังใช้งานอยู่ อัตราแลกเปลี่ยนคร่าวๆจะอยู่ประมาณ 1 ลิไตมีมูลค่าราว 10 ถึง 12 บาทไทย ดังนั้นเหรียญ 5 ลิไตจะมีมูลค่าทางการเงินประมาณ 50 ถึง 60 บาทไทยในเชิงอัตราแลกเปลี่ยน แต่ในปัจจุบันเมื่อเงินลิไตเลิกใช้แล้ว เหรียญชนิดนี้มีมูลค่าในเชิงสะสมมากกว่ามูลค่าเงินตรา โดยราคาซื้อขายในตลาดนักสะสมอาจอยู่ตั้งแต่หลักร้อยบาทไปจนถึงสูงกว่านั้น ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญ ความคมชัดของลาย รายละเอียดขอบเหรียญ และความต้องการของตลาด เหรียญในภาพนี้จัดเป็นเหรียญที่สะท้อนศักดิ์ศรีของชาติ ประวัติศาสตร์การต่อสู้ และพัฒนาการทางเศรษฐกิจของลิทัวเนียได้อย่างลึกซึ้ง เป็นเหรียญที่ไม่เพียงแต่มีค่าในตัวโลหะหรือค่าเงิน แต่ยังมีคุณค่าทางจิตใจ และเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในทุกเส้นลายบนผิวเหรียญอย่างงดงามและทรงพลัง มีความสุขกับการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์กันนะครับ
Strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.